รีวิว <coughs> เครื่องรีดผ้าไอน้ำได้มาใหม่
แกถ่ายรูปหน่อย
นะครับ นี่ครับนี่วิธีทำ
อืม
เป็นครั้งแรกนะครับ
ดูวิธีทำ
นี่เป็นครั้งแรกเลย ถามว่ามันเรียบไหมก็ดูยังไม่รู้เลยครับ เนาะว่าเตารีดไอน้ำแบบนี้มันรีดเรียบไหม ดูไม่ออก <coughs> นะครับ นี่ครับเตารีด นี่ <coughs> นี่ครับเตารีดไอน้ำ อันนี้ของขวัญ <coughs> วันเกิดโรงงานนะครับ แจกมาก็เลยมารีวิวทำให้ดู ครับ ว่ายังไม่เคยใช้เลยเครื่องแบบนี้ นะครับ ตอนนี้แม่บ้านกำลัง รีดดู ว่ามันจะเป็นยังไง นี่ครับ เครื่อง เตารีดไอน้ำนะครับยี่ห้อนี่ครับยี่ห้อนี้เลยครับนี่ครับดูเอาเองครับไม่อ่านครับเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ ครับ นี่ครับ ดูไอ ไอน้ำนะครับอ๋อดูไปดูมาก็จะเรียบนะ
อืม
เนาะ
อืม
อืมนี่
ดูน้ำด้วยนะน้ำไหม้เปล่าพ่อ
อืม นี่ครับ วิธีการรีดนะครับของมืออาชีพ อันนี้เราไม่ได้ทำตั้งแต่ต้นนะครับอันนี้เรามารีดให้ดูครับเดี๋ยว คราวหน้าจะรีวิวตั้งแต่ เปิดเครื่องครับเติมน้ำยังไงครับ ครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูครับวันนี้ก็เอาแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ